ครับมื้อนี้พามากิน เอ้ย ที่เด็ดครับผม หอยครางครับ แซ่บๆมื้อนี้ มากินที่เด็ดพี่น้องเอ้ยยั่วๆเลย กับผักสดๆจากสวน มาหาเอาผักข้างหน้าพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ดูดีเด็ด มากินในบรรยากาศซื่อๆดอก ผมก็ได้ อื้อหือ อื้อหือ โซ่ครับ อืม แล้วแต่ อืม ผักข้างเฮิม อืม หอยเน่าครับพี่น้อง ลวกหอยเน่า บอกตรงๆเลยลวกหอยเน่า อ๋อ อืมแบบในเมืองในเมืองงาม อืม มากินบรรยากาศซื่อๆหรอกครับ อืม เอาเอาคำจูตาไปเลย อืม อืม กินกับผักปลอดทันทีเนาะ กำลังไง ผักก่อน อืม ผักก็กำลังไง อืม งมะ อืม อืม หอยเน่าเนาะ กินเข้าไปแล้วเหม็นดึงดึง อู้ กินหอยเน่าครับ พอดีมันแซ่บ ฟังมีกินนั้นนึง อืม ได้ป่ะ พอแล้วครับ นี่อะไรที่ครับ มาบรรยากาศ ผักกำลังไงครับ มึง กำลังงาม จุ๊บจบ